สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับพี่น้องครับ พ้อๆกันนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้อง เพจร้านคมซาวนะครับบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ Facebook คมซาว ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมื้อนี้นะครับผมมาจัดโปรโมชั่นให้กับพี่น้องนะครับสำหรับวันหยุดมื้อนี้เนาะนะครับผู้ใดที่สนใจนะครับอยากจะได้ power amp มือ 2 ไปไว้ใส่การใช้งานนะครับพี่น้องครับติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทร 063 056 4876 นะครับอ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มี power amp นะครับ NPE นะครับเป็น M NPE รุ่น C 2002 นะครับมาเบิงนะครับพี่น้องครับตำหนิมองได้แน่นะครับผมการใช้งานเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเฮาแจ้งพี่น้องอย่างชัดเจนตรงนี้เลยนะครับ NPE C 2002 นะครับสภาพภายนอกนะครับโดยรวมประมาณ 80% พี่น้องนะครับอย่างแรกเลยนะครับตำหนิก็คือนะครับไฟสัญญาณ on นะครับอาจจะขึ้นข้างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับไฟสัญญาณ on จะขึ้นฝั่งเดียวนะครับแล้วก็นะครับมาดูได้ในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับนี่ได้พี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแสงก่อนอ่ะบานี้แจ้งแล้วบานี้นะครับ switch mode นะครับ bridge parallel stereo นะครับตัวนี้ไม่มีนะครับผมตรงเลยนะครับอันนี้จะใช้งานในส่วนของโหมดสเตอร์ได้อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าผู้ใดอยากพ่วงแอมป์นะครับก็สามารถใส่แจ็คพ่วงได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสามารถใส่แจ็คพ่วงได้นะครับนะครับข้างในพี่น้องนะครับข้างในนี่เดิมๆสวยๆนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับเดิมๆสวยๆนะครับข้างในนะครับค่าปลาเดิมมอเดิมนะครับที่อาเดิมนะครับพัดลม4โตพัดลม2โตพี่น้องนะครับพัดลมหมุนปกติเด้อนะครับอ่ะนะครับมื้อนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่น้องเฮาผู้นอนดึก <laughs> นะครับราคาแท่นนี้นะครับเอาไปเลยนะครับราคา 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาท ราคานี้รับเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับสนใจนะครับผมมาเอาไปได้เลยนะครับผมการใช้งานปกติดีมากนะครับบอจีบอฮัมนะครับ 7,500 บาทนะครับส่งบวก 300 บาททั่วไทยนะครับ 7,500 บาท ส่งบวก 300 บาททั่วไทยนะครับอ่ะทดสอบนะครับ channel นี้นะครับพี่น้อง
ยังไม่ได้สิ
ไฟสัญญาณสัญญาณนะครับไฟตามเสียงนะครับจังหวะนะครับขึ้นปกติดีนะครับโอเคนะครับผม volume ไม่มีคอแขกพี่น้องครับปกติเด้อนะครับเดี๋ยวใหญ่สัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับปั๊บนะครับปุ๊บนี่กับใหญ่สายสัญญาณแล้วนะครับมา channel ที่หนึ่ง โอเคนะครับผม ปกติดีนะครับ ทั้งสอง channel นะครับ ตำหนินะครับ ตามที่ผมแจ้งไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชัดเจนดีเนาะนะครับ สภาพภายนอกประมาณ 80% ได้นะครับ 7,500 บาท ส่งบวก 300 บาททั่วไทยนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0630564876 นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะครับ สวัสดีครับ